ชายคนนี้เคยทำให้แม่มีน้ำตา
ผมติดคุกตอนอายุสิบเก้าครับ
ถูกถูกจับไปแล้วลูก ก็เลยต้องไปเยี่ยม เพราะรักเขามั่ง
วันนี้เขาขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
โอ้โห
อุ้ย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 
เขาน่าทานมากโอ้โหสี
เกมต่อไปชื่อว่าผัดไฟลุกครับเติมน้ำครับ
อุ้ยอุ้ย
ต้องให้ไฟลุกครับ
หนึ่งครับ
ท่านผู้การครับผู้ร่วมรายการของเราท่านนี้ครับทำอาหารอร่อยมากทีมงานยืนยันว่าอร่อยสุดๆเขามาจากสมุทรสงครามให้ท่านทายวัตถุดิบครับสมุทรสงครามคิดว่าวัตถุดิบคืออะไรใครตอบถูกได้กินแน่นอนครับยืนยันว่าได้กินเลยครับ
อันนี้อันนี้สมุทรสงครามไหมอะเดาเลยได้ไหม
สมุทรสงครามครับ
ที่เขาจิ้มหอยหลอดกันนะ
วัตถุดิบคือหอยครับ วัตถุดิบคือหอยครับ
จริงเหรอ
แต่ห้ามตอบว่าหอยหลอดครับ
หอย
หอยแมงภู่ได้ไหมครับ
หอยแมลงภู่ครับ
หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บครับ ครูเงาะ
เรามีหอยเอาหอยลายเอา
หอยลายครับ และเมนูที่ทำจะเป็นหอยอะไร ไปลุ้นกันครับ
สวัสดีครับผมนายอำนาจ จงแพครับชื่อเล่นชื่อเบสครับอายุสามสิบห้าปีเป็นพ่อค้าผัดหอยครับ
พ่อค้าผัดหอย
จุดเด่นของร้านผมเวลาผัดผมจะใส่วัตถุดิบแบบแน่นๆเครื่องแน่น
ๆหอยทอดอะ
ทีเด็ดของผมคือผัดไฟลุกครับจะได้ความหอมของกระทะหอมพริกและเครื่องเทศที่ใส่ลงไป
อุ้ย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 หอยหลอด
โอ้โห
ไฟมันลุกมากเลยนะ
เฮ้ยเครื่องเทศเขาน่าทานมากโอ้โหสี
รสชาติจัดจ้านและเนื้อหอยจะเด้งหวานคือกลมกล่อมครับที่ร้านจะมีแบบผัดอยู่สามแบบครับมีเนยกระเทียมจะไม่เผ็ดครับแล้วก็เป็นโบราณจะตำพริกตำกระเทียมโรยใบโหระพาแล้วก็เป็นน้ำพริกเผารสชาติจะนัวๆติดหวานนิดหน่อยครับที่ร้านราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยห้าสิบครับร้านตั้งอยู่หน้าศาลกรมหลวงปากทางเข้าเลยครับ
โอ้โห
มาลิ้มลองกันนะครับ
อืม
โอ้โห
ห
หอยปากเป็ดหอยลายหอยหลอดหอยเชลล์อุ้ยหอยลายเมื่อกี้เราตอบถูก
ผมติดคุกตอนอายุสิบเก้าครับ ติดมาสองปีห้าเดือน ทั้งขายทั้งเสพ ชีวิตในนั้นมันทรมานมากครับ
อืม เออ ถูกถูกจับไปแล้วลูก ก็เลยต้องไปเยี่ยม แล้วก็ มันจะร้องไห้เสียใจ นั่นแหละ เพราะรักเขามั่ง ก็ไปทุกวัน
อยู่แบบอึดอัดครับทรมาน กว่าผมจะผ่านมาได้ ได้กำลังใจจากแม่ครับ แม่คอยให้กำลังใจคอยเดินเยี่ยม รอวันที่ผมออกมาครับ เวลาที่แม่มาเยี่ยม ผมสงสารแม่มากครับ อยากขอโทษอยากขอโทษแม่มากๆครับ ว่าเป็นคนดีให้ท่านไม่ได้
ตามจริงแล้วแม่ก็เป็นห่วงเขานะ แล้วก็รักเขาด้วย
ถ้าออกมาได้ผมจะดูแลแม่ดีที่สุดครับ ผมรักแม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่ออำนาจจงแพครับชื่อเล่นชื่อเบสอายุสามสิบห้าปีครับมาจากสมุทรสงครามแม่กลองครับ
สวัสดีค่ะเบส เห็น เมื่อกี้ก่อนออกมานี่พี่ซุปโฆษณาเบสไว้เยอะเลยนะคะว่า อร่อยมาก
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงอาหารที่เบสทำ ครูขอถามย้อนกลับไปเรื่องราวตอนสิบหกปีที่แล้วใน วี ที อาร์ ได้ไหมว่า ตอนนั้นคือเป็นเรื่องของยาเสพติดถูกไหมคะ
ครับผม
ไปไปเริ่มกับเส้นทางนั้นได้ยังไงอะตอนนั้นน่ะ
เหมือนว่าคือ อยากรู้อยากลองด้วยด้วยวัยรุ่นด้วยตัวเราเองอยากลองทุกอย่างอยาก คือใช้ชีวิตวัยรุ่นนะครับ คือก็ อะไรเข้ามาผ่านเข้ามาในชีวิตเราก็ ลองหมด
อืม แล้วพอครั้งที่เราถูกจับแล้ว เพื่อนๆเรา ได้แวะเวียนมาหาบ้างไหม
มีบ้างครับ
มีบ้าง
ครับ
แต่ใครที่มาตลอด
แม่ครับ
อืม
จะเห็นหน้าแม่แทบทุกวันครับ
แล้วแม่พูดอะไรกับเราบ้างครับ
อืม
ทุกครั้งที่มาแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันจะเห็นน้ำตาเขาก่อนเป็นอันดับแรกเลยครับ
อืม
แย่ครับแย่มาก
คือรู้สึกทั้งรู้สึกสงสารเขารู้สึกผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูก
ครับผม
อืม
อืมแล้ว มันทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไหมเราตั้งเป้าหมายกับชีวิตเปลี่ยนเลยไหมตอนที่อยู่ข้างใน
คือ คืออยากประสบความสำเร็จอยากให้แม่ภูมิใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้ว อย่างเวลาแม่มาร้องไห้ทุกครั้งเนี่ยเราได้ปลอบให้กำลังใจอะไรแม่บ้างตอนนั้น
คือจะบอกเขาว่า ขอโทษครับขอโทษทุกครั้งแบบ
อืม
คือเราแทบไม่ได้คุยอะไรกันมากครับส่วนมากเขาจะร้องไห้แล้วเราก็แบบ
อืม
งั้นไปเขาก่อนอะไรเงี้ยแบบไม่อยากให้เขาเห็นเรา
อืม
อืม
ชัดเจนเนาะ
อืม
ความรักของเขาเนาะพาเรา ให้มาอยู่ตรงนี้ได้เนาะ
ครับ
แล้วอะไรที่ทำให้มาขาย หอยผัดต่างๆนี้ได้
คือผมได้เจอพี่ท่านหนึ่งครับแบบเหมือนผมแย่เขาก็แย่แล้วแบบเหมือนได้คุยกันแล้วพอดีช่วงนั้นหน้าหอยลายครับ
อืม
เขาได้แนะนำผมว่าเฮ้ยเบส ลองไหมลองผัดหอยลายไหมมันเป็นแพ็คครับเป็นแพ็คแล้วก็มีเครื่องมีอะไรมา
ครับ
ผมก็เอาดิพี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะไรครับก็เลยทั้งๆที่ว่าผมไม่เคย
ไม่เคยทำอาหารเลยเหรอ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
เหรอ
แต่ว่าผม เหมือนเป็นลูกมือแม่อยู่ใกล้ๆแม่คือ
อ๋อ
จะขอชิมหรือว่าอยู่ใกล้ๆเขาเวลาเขาทำกับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่
แบบ เหมือน
อืมอืม
า
ภาพนั้นมันมันมันยัง
อืม
อืม
อยู่กับผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ครับ
ทั้งๆที่เราไม่เคยลงมือเลยครับ
โห
ไอ้ผัดหอยของคุณเนี่ยกินกับข้าวหรือกินแบบ เปล่าๆหรือยังไงฮะ
คือถ้าแบบว่าขอให้แค่ลูกค้าบอกผมมาว่าจะเป็นกับแก้มหรือกินกับข้าวหรืออะไรมันจะมี
สูตรของมัน
หลุดของมัน
อ่า
เฉพาะ
อ๋อมีรสของเขา
ใช่ครับถ้า
อ่า
อ๋อ
เป็นกับแก้มผมก็จะหนักเผ็ด
อ๋อ อ
เครื่อง
อืม่
า
หนักอะไรเงี้ยครับกับข้าวก็
อืม
อ๋อ
จะซอฟต์มาหน่อย
แสดงว่าตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้นี่คือขายดีรุ่ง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 มาตลอดเลย
มันมีช่วงที่แย่ไปพักหนึ่งเหมือนกันครับ
คืออะไรอะคะ
มาข้างทางริมถนนเปิดใหม่ อ่าตลาด อัมพวาเปิดใหม่อะไรเงี้ยมันมีผลทุก
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเลยครับตอนแรกดอนหอยหลอดเป็นสถานที่เดียวที่แบบเหมือนทุกคน ไปนั่งหาความสุขการเย็นๆอะไรเงี้ยครับพอสถานที่เริ่มเกิดขึ้นเหมือนคนก็
อ๋อ ย้าย
ครับผม
อืม
แล้วทำไงเราถึงกลับมา ได้อีกครั้ง
คือย้อนความไปที่ตั้งแต่ที่ว่ามันแย่กันนะครับ
ครับ
อ่า มันได้ล่วงมันแบบแย่ไปพักผมได้ ไปยืมต้มหูทองแม่ครับ
อืม
อ่า มามาจำนำแล้วก็ลงทุน
ครับ
อืม
แล้วก็จังหวะ จังหวะพอดีครับแบบกลับมาดี
อ๋อ เราได้คืนตุ้มหูคุณแม่ไปยังคะ
ยังเลยครับยัง
ยังนะ โอเค
มูลค่ามันประมาณเท่าไหร่ครับโทษที
เป็นต้มหูทองประมาณสองสลึงนะครับแบบ
อ๋อ แม่ว่าไงมั่งทุกวันนี้แม่
คือชื่นใจครับเขาจะแบบ เวลาเราให้ตังค์เขาเขาจะก็จะกอดแบบชื่นใจเหมือนแววตาเขารอยยิ้มเขาอะไรเงี้ยแบบรู้สึกภูมิใจ
อืม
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 โอ้ดีใจด้วย
อืม
วันที่เราเคยพูดไว้แล้วเราทำได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
วันนี้ วันนี้คุณแม่มาด้วยไหมครับ
คุณแม่เส้นเลือดในสมองแตกก่อนสองอาทิตย์ครับ
แล้วตอนนี้อาการคุณแม่เป็นไงบ้างอะ
คือดีครับดีที่ว่าเราเห็นอาการเขาก่อนแล้วส่งโรงพยาบาลได้ทันดูฟิล์มเอ็กซเรย์คือมันแตกนิดเดียวครับ
โอ
หม้อได้ให้ยาละลายริ่มเลือดแล้วดูอาการมีปฏิกิริยากับยาตอบสนองอะไรเงี้ยครับ
อืม
โอ้โชค
ครับ
แล้วแบบบวกกับแม่ที่แบบเขา
ดี
เขาเป็นคนทำอะไรอยู่ตลอดครับ
วันนี้คุณแม่มาด้วยไหมคะเนี่ย
ผมอยากให้มาครับแต่ว่า ไม่อยากให้เขานั่งมาไกลๆแล้ว
ก็จริง
อ่าอ่าอ่าดีครับ
เขาแบบ อะไรเงี้ยครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ดีครับดีครับ
เพราะว่าตอนที่ถ่าย วี ที อาร์ เขายังปฏิปต่อเรื่องไม่ได้เลยครับแบบว่าเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้สองวันวันที่
อืม
ครับ
ไปครับ
อ๋อโอเค
อืม
ครับ
แล้ววันนี้ที่มา ความฝันที่อยากได้คืออะไรครับ
อยากขอความฝันให้แม่ก่อนเลยครับ ต้มหู
อ๋
อ๋อ
ครับผม
อ
อืม
ที่เคยเอาของท่านมาอะไรเงี้ยแบบ อยากคืนเขา
อืม
ได้เลยค่ะ
ครับ
ท่านทราบไหมครับว่า
ไม่รู้ครับ
เอา เอาล่ะงั้นต้องโชว์ฝีมือ อยากให้ เอามาทุกหอยเลยได้ไหมแลกกันกับหอยนี้ได้ไหมสลับกัน
ได้
เออเอาหอยนี้ไปทอดแล้วกัน
โชว์เต็มที่นะคะ
ครับผม
ครับผม
พร้อมไหมคะ
ขอบคุณครับพร้อมครับ
ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
อืม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
อืม
ครับ
สวัสดีครับเบสครับ
ครับ
ขอบคุณเบสมากที่มารายการนะครับขอบคุณมาก
ผม
มีสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือว่าทีมงานเนี่ยเขาบอกว่า อาหารของเบสอร่อยมาก
ครับ
อยากให้กรรมการได้ชิม จริงๆภารกิจวันนี้จะไม่มีการชิมนะครับ แต่ทีมงานบอกว่าต้องให้ได้ชิม เพราะอาหารเขาอร่อยมาก นี่คือเรื่องแรกเนาะเรื่องที่สอง
ครับ
ใจร้ายอ่ะ
ขอให้คุณแม่แข็งแรงในเร็ววันนะครับทราบว่าจริงๆท่านอยากมา
ครับขอบคุณมากครับ ครับผม
ท่านอยากมาครับ แต่ว่านั่งนานๆก็อาจจะจะจะไม่เหมาะนะครับยังไงก็เชื่อว่าแม่ส่งกำลังใจผ่านเบสมาด้วย
ใช่ครับ ครับรู้เรื่อง
รู้แม่รู้ไหมว่าเราจะมา
รู้ครับก่อน
ขอทองคืนแม่
ไม่รู้ครับ
อันนี้ไม่รู้
ครับผม
นี่เป็นอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์
ครับ
ถ้ายังไงทำภารกิจผ่านพี่ซุปฝากเอาทองไปกราบให้แม่
ได้ครับ
นะครับ เดี๋ยวจะใจทีมงานตามไปดูว่าคุณแม่ปลื้มใจขนาดไหน
ครับ
นะครับท่านผู้การครับผมสรุปก่อนเมื่อสักครู่มีท่านที่ตอบหอยถูกหนึ่งท่าน
ครับ
คือหอยลายครูเงาะครับ
เย้
โตกับพี่หอยอยากชิมไหมครับ
อยากสิครับ
อยากครับ
ถ้าอยากชิมเราต้องเล่นเกมเกมนี้นะครับ
โอ้ชัดเจนมาก
ครับ
ครับ
ทีมงานครับภารกิจมาครับ
เสี่ยงเลยดูจากพริกเพลิกที่ตำเข้าไปแล้วมันต้องอร่อย
เบสสูตรใครอะคะ สูตรแม่หรือสูตรคิดเองหรือว่าไง
คือ คือทุกอย่างแบบเหมือนเราจะทำเงี้ยเราก็ ลองผิดลองถูกทำให้กินก่อนเพิ่มตรงไหนลดตรงไหนเงี้ยมันหลายๆคน
ค่ะ
อืม
ช่วยกันอะไรเงี้ยครับ
อื ม
เชิญ พี่หอยและโตกลางเวทีครับ
ครับครับ เชิญครับ
โตนี่เขาสบายไงเขาอยู่ที่บ้านเขาคอยแกะปูให้คุณแม่ให้คุณน้อง
ปูกับหอยมันไม่เหมือนกันคุณ
อันนี้เขาเรียกหอยหลอดที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้เขาเรียกว่าหอยหลอดครับ
จ้ะ
ครับ
แกะหอยหลอดครับเปลือกไว้ที่เดิม
จ้ะ อ่า
เนื้อวางตรงนี้
ครับ
แล้วเวลาสามสิบวินาทีสองคนรุมกันต้องได้น้ำหนักมากกว่าเบสครับถ้าได้มากกว่าได้ชิมครับ
โอ้ย
ทั้งสองทีมพร้อมนะครับสามสิบวินาที
ครับ
ไปครับ
รูดเลยรูดเลยปึ๊บปึ๊บ
<laughs> อันนั้นคือ
ว่ามีลุ้นไหม
<laughs>
ว่ามีลุ้นไหม
โอ้โห มังงุมมังงาหรามาก
คุณอย่ามาพูดอะไรผมไม่สนใจอะไรผมอยู่ผมทำอะไรที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น
เหลือสิบวิครับ
อันนั้นคือรีบแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมมันไม่เป็น
โถ
สี่สาม
โถเอ้ย
สองหนึ่งหยุดครับ โอ้ย
<laughs>
เอาเรื่องแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ผมไม่ได้มองไปฝั่งนู้นคุณเอาใครมาช่วยเขาหรือเปล่า ฮะ
ไม่มีไม่มีคือจริงๆแล้วพี่หอยกับโตก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกเพียงแต่ว่าพิถีพิถันเออแต่แต่ท่าน
ไม่มันกลัวมันมันขาดไง
เข้าใจครับ
ผมดึงดึงไม่รู้ว่ามันจะขาดหรือเปล่า
ทางนั้นมืออาชีพมาก
ครับผม
เอ่อภารกิจที่ผมท้าว่า
มันดูมันดูแบบ
ที่ผมที่ผม
เดี๋ยวนะ
มันดูไม่ได้เลยพี่
ท้าว่า เอ่อเท่ากันเนี่ยคงไม่ได้แล้วชนะคงไม่ได้แล้วเอางี้ถ้าพี่ห่างจากน้องสักไม่ถึงเท่านึงอ่ะ
เออ
สมมติว่าถ้าน้องได้สองร้อยกรัมเนี่ยพี่ได้ร้อยหนึ่งเนี่ยผมถือว่าพี่ชนะ
โอเค
โอเค
อ่าต้องต้องห่างกันไม่เกินสองเท่า
โอเค
ครับ
ถือแพ้ได้นะครับแต่ว่าต้องแพ้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งเนี่ยได้ครึ่งหนึ่งของเขาถือว่าได้นะครับ
ครึ่งเดียว อืม
น้ำหนักตอนนี้เราลบจานอยู่นะครับจานหนักสองร้อยสิบครับ
ก่อนช่าง
ครับ
ผมขอเมื่อกี้เขากระซิบกระซิบอะไรผม
เขาก็ซิบว่า
กระซิบว่าอะไรนะ
เมื่อกี้พี่ไม่สะกิดผมหน่อยว่าเบามือหน่อย
นี่ฮะนี่ฮะ
ผมจะได้อ่อยให้ ผมจะได้อ่อยให้
เออทำไมนะเราไม่ไปสะกิดเขา
พี่ๆเขาพิถีพิถัน
ครับผมกลัวหอยขาด
สามสิบวิได้หอยหลอดน้ำหนัก ยี่สิบเก้ากรัมครับ
อืม
เอางี้พี่
ฮะ
ถ้าน้องห่างพี่หอยกับโตไม่ถึงสี่สิบกรัมถือว่าเบสแพ้
อืม
นั่นหมายความว่าเบสต้องได้หกสิบเก้านะ
ครับ
ถ้าน้อยกว่าหกสิบเก้าเบสแพ้นะ
จ้ะ
น้ำหนักที่ได้ ต้องมากกว่าหกสิบเก้านะครับ เจ็ดสิบสามครับเบสชนะครับ
แล้วแปลว่า
แปลว่าก็ไม่ได้กิน
แปลว่าเราไม่ได้กิน
ไม่ได้กินยังยังอยากกินไหม
ยังอยากกินดิ
ยังอยากกิน
ทำยังไงได้อะ
ยังอยากกินนะเดี๋ยวบอกบอกเมนูหน่อยวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างครับ
ครับ
อ่ามีผัดโบราณมีผัดพริกเผามีผัดเนยกระเทียมครับ
โอ้ย
เราเตรียมหอยอะไรมาบ้างครับ
มีหอยลายหอยลอดหอยเชลล์หอยปักเป็ดครับ
โอ้โห
ทีมงานครับ
เรา
วันนี้จัดมาให้ครบเลยครับ
อยากชิมนะ
เราต้องทำทำ
อยากดิ
อยากชิมเดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน้าเกมหน้า
อะไรดีครับ
ครับได้ครับ
เกมหน้าทีมงานครับมาครับขอบคุณพี่หอยและโตครับ ท่านผู้การครับเกมต่อไปชื่อว่าผัดไฟลุกครับทีมงานครับมาครับ
ครับ มาแล้ว วุฒ ไฟลุกของคุณในภาพมันสวยมากเลยนะ
เกมนี้เฉพาะพี่หอยและโตนะครับ
ครับ
ท่านผู้การครับสไตล์ของเบสเนี่ยเวลาเขาผัดเนี่ยไฟลุกครับแล้วก็เขาผัดด้วยเนื้อหอยนะครับแต่ว่าตรงนี้เราใช้เฉพาะเปลือกเพราะว่าป้องกันการกระเด็นกระดอนครับ
ครับ อ่า
วิธีการที่เราจะท้าทายภารกิจนี้คือเมื่อเตาร้อนได้ที่เบสบอกพี่ซุปว่าพร้อมครับที่จะให้ไฟลุกนะครับทีมงานก็จะส่งสัญญาณให้ลูกโป่งเดินทางครับลูกโป่งเดินทางครับ
ครับ ครับ
ลูกโป่งจะเดินทางแบบนี้ครับ
แล้วไฟจะฟู่ขึ้นมา
ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมีระยะห่างพอสมควรครับ กรรมการต้องเดาว่าเมื่อไฟลุกแล้วเนี่ยจะโดนลูกโป่งแตกกี่ใบ เนี่ยคือความยากครับ สำหรับเบสนะครับพี่ซุปท้าสองใบถือว่าภารกิจสำเร็จ พี่หอยกับโตต้องทายครับว่าแตกกี่ใบทายถูกที่ชิมครับ
จังหวะมันเลื่อนแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ประมาณนี้ครับประมาณ
ประมาณนี้นะ
ประมาณคล้ายๆแบบนี้คล้ายๆแบบนี้
ครับ
ผมว่าสองใบครับ
โตว่าสองใบพี่หอยครับ
สองใบหมายถึงใบไหนด้วยป่ะ
อ่ะพี่ถ้าพี่จะระบุก็ได้ครับ
สองใบเหมือนกัน
ใบไหนครับ
ใบแรกกับใบสุดท้าย
พี่หอยว่าใบนี้กับใบนี้นะครับ
ครับ จะเว้นไว้ตรงนั้นเพราะช่วงเวลาไฟมันบึ๊บแล้วขึ้นมาใหม่
อ่าของของของโตเนี่ยสองใบเนี่ยก็คือถือว่าตอบแล้วนะครับแต่จะเล่นแบบพี่หอยไหมคิดว่าแตกสองใบไหน
ครับ
คิดเหมือนพี่หอยครับแต่ไม่กล้าไม่กล้าพูดเหมือนพี่หอย
ไม่กล้าพูดว่ามันจะเว้นว่างขนาดนั้นนะ
เพราะว่ามัน ถ้า
มาดูดูท้าทายนะ
ถ้า ถ้าถ้าเขา control ไฟได้ขนาดนั้นมันก็สุดสุดเหมือนกันนะถ้าทำได้
อ่
ครับ
นะถ้าทำถ้าทำได้เออ
าเห็นไหมนี่ คิดเหมือนกัน
ครูเล่นๆแตกกี่ใบ
สามค่ะ
ผมว่าว่าสามใบ
อืม
ลองดูนะครับทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับเบสเริ่มได้เลยครับจุดเตาครับ
สักสองพอนะ น้องเบส
น้ำมันแล้วครับน้ำมันมาแล้ว เราก็ใส่ น่าจะพริกเผาแล้วครับ โอ้โหควันเริ่มขึ้นครับพริกเผา แล้วก็ใส่วัตถุดิบคือเปลือกหอยครับ โอ้โหควันขึ้นเยอะครับเติมน้ำครับ
โอ้
โอ้ยเติมครับเติมเครื่องครับพริกเผาครับ
โอ้โห
ของครับ
ลูกโป่งเดินทางครับ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ลูกโป่งมาแล้วครับเติมน้ำครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ต้องให้ไฟลุกครับ
อุ้ย
หนึ่งครับ
อุ้ย
ผมว่าสาม
สองครับ
อุ้ย
อีกจุดเดียวครับ
โอ้
สามครับ
ย ว้าว
อันนี้แปลว่าง้อได้กินเบิ้ลเหรอคะหรือว่าไง
เอ่อ
แพ็คเหรอคะแพ็คเหรอคะ
ปัญหาของครูคือถูกแล้วถูกอีก
ถูกแล้วถูกอีกนะคะเนี่ย
ตอนนี้โต กับ พี่หอย
ของผมก็ผิดแล้วผิดอีก
ก็ยังไม่ได้รับประทานเอางี้ได้ไหมครับ เบสครับเบสเคลียร์ตรงนี้ไปนะครับ พี่ซุปจะคุยกับทีมงานนิดนึงหมิวหมิวเรามีเมนูมาสามหรือสี่จานนะ เมนูมีมาสี่จานนะครับ
ครับ
จานแรกนะครับเดี๋ยวทีมงานจะเดินเข้าแถวมาเลยจานแรกที่เสิร์ฟเนี่ยครับคือ หอยอะไรเรามีหอยปากเป็ดมีหอยลายหอยเชลล์แล้วก็หอยหลอดจานแรกเดี๋ยวทีมงานจะเนี่ยเดินมาพาเลทขึ้นมาจานแรกคืออะไรครับหอยอะไรครับ
หอยปากเป็ดครับ
ตัวว่าหอยปากเป็ดพี่หอยครับ
หอยหลอด
หอยหลอดนะครับทีมงานครับเรียงมาเลยครับขอจานแรกก่อนครับจานแรกมาเสิร์ฟก่อนครับจานแรกมาครับ จานแรกคือหอยอะไรครับ
ตึงตึงตึง
จานแรก
ปากเป็ดค่ะ
หอยปากเป็ดเหรอหอยปากเป็ดโตได้กินครับ
เย้
อ่าจานสองจานสอง พี่ให้พี่แก้ตัวจานสอง
หอยหลอด
หอยหลอดมาครับจานสองคือหอยอะไรครับ
เฮ้ยแม่นเฉย
จานสองคือ
หอยหลอด
หอยหลอดถูกต้องครับหอยได้กินครับ ทีมงานที่เหลือมาเลยครับผมทำทุกวิถีทางให้กรรมการผมได้ชิมครับเพราะว่า
ยังไงก็
ทีมงานบอกผมว่าอย่างไรต้องให้กรรมการได้ชิมครับ
สี
เพราะอร่อยมาก
สุดยอด เอาแล้วนะ
เชิญเลยครับพี่หอยเชิญครับ
ลองชิมสิ
เริ่มจากหอยหลอด
ดีไหมโตดีเลยนะ
ปากเป็ด
เราจะ เราจะเอาออกมาทีละเยอะ
ถ้าจานนี้ที่ร้านกี่บาทครับ ถ้าจานประมาณนี้
ละผมจะอยู่ที่ราคาหอยตอนนี้มันจะอยู่ที่สองร้อยครับ
ทุ่มท่วมแบบนี้สองร้อยเหรอ
ใช่ครับผม
แบบนี้สองร้อยเหรอ
ครับผม
สองร้อย
กับเยอะล้วนๆนะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วจานนี้ครับ
อ่าร้อยห้าสิบบาทครับ
อุ้ย แล้วจานนี้ครับ
อ่าร้อยห้าสิบครับ
เฮ้ย
จานนี้
จริงๆมันเยอะกว่านี้นะครับตักออกไปมันเกินจาน
เยอะกว่านี้
จริงๆมันเยอะกว่านี้ครับ
แต่นี่สองร้อยผมตกใจนะ
ใช่
หอยเชลล์สองร้อย
เออ
แซ่บมาก
เดี๋ยวผมตักตักหอยเชลล์ให้ให้ครูเงาะกับพี่ให้
ขอบคุณมากค่ะ
อยากบอกเลยว่า the best
ครับ
หอยหลอดหอยหลอดดีมาก
อันนี้อันนี้ไปแล้วเหรอ
อร่อยมาก
อุ้ย
อร่อยครับ
อืม
อยากได้อร่อย
รสชาติดีจริง
ๆอุ้ยหอยหอยลายตัวใหญ่มาก
ๆมีตรงไหนพอจะติชมให้น้องไปปรับปรุงได้ไหมครับ
ติได้ไหม
ติได้ครับ
ผมชอบครับชอบฟังคำติแล้วผมจะได้ไปแก้ไขจุดที่บกพร่องครับ
ให้เยอะไป
ให้เยอะ เอ่อขอสั้นๆนิดเดียวครับถ้าคะแนนในโลกนี้มีอยู่สิบคะแนนเต็ม มอบให้กับเบสกี่คะแนนครับ
ให้ไป
สิบคะแนน
ผมให้สิบเอ็ดเลยให้สิบเอ็ดเลย
สิบเอ็ดเลย
อร่อยเกิน
อร่อยเกิน
ขอบคุณมากครับ
The best ของแท้
เบสครับ ผมเชื่อจริงๆครับ The Best ครับกลางเวทีเลย ครับ
The best
ครับ
ท่านผู้การครับ สิบหก ปีที่แล้วเป็นเบสในเวอร์ชั่นที่กำลังค้นหาตัวเองยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่เบสที่แปลว่าความเป็นที่สุดตัวตนของเขาที่แท้จริงยืนอยู่ตรงนี้ครับได้รู้จักกับเบสได้ทราบเรื่องราวชีวิตได้ชิมฝีมือของเบสทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
คืออยากจะบอกว่าเราเป็นคนที่ชื่อเบสที่สมชื่อจริงๆ คนเราอ่ะมันใช้ชีวิตมันผิดกันได้ทุกคน มันไม่มีใครละจิ้มไปตรงเนี้ยที่นั่งอยู่มันต้องผิดด้วยกันมาทั้งนั้นนะ แต่สำคัญตรงที่ว่าเมื่อผิดแล้วอ่ะเราได้เรียนรู้แล้วแก้ไขมันหรือเปล่า ซึ่งเบสทำมันได้อย่างเต็มที่ ในวันที่เบสรู้แล้วว่ามันพลาดแล้วอะ เบสตั้งเจตนาเพราะความรักที่เบสมีกับแม่ ตัวนั้นน่ะเป็นแรงสำคัญมากเลยที่จะทำให้คนคนหนึ่ง รู้ว่าเฮ้ยเราจะแก้ไขตัวเองขึ้นมาเพื่ออะไรเนาะ แล้วเบสก็ทำมันได้อย่างเต็มที่จริงๆครูชื่นชมตั้งแต่ทุกอย่างที่เบสพยายามลองพยายามค้นหามา มันจะเป็นแรงใจให้กับคนอีกมากมายเลยที่เขาเคยพลาดไปแล้วเขามองว่าเฮ้ยมันก็แค่พลาด แล้วเราก็เรียนรู้ได้ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเรากำลังจะทำเพื่อใครที่เรารักและมีความหมายกับเราจริงๆเนาะ ผิดไปเหอะล้มไปเหอะทุกการลงทุนของเบสก่อนที่จะมาเจอธุรกิจเนี้ย มันก็คือการลองนั่นแหละ
ครับ
แล้วพอวันที่เราลองจนสำเร็จแล้วมันจะเจอสูตรแล้ววันนี้เบสก็เอาสูตรนั้นมาส่งให้พวกเราซึ่งเป็นสูตรที่อร่อยมากนะคะครูภูมิใจแทนคุณแม่เบสมากๆเลยที่เขามีลูกที่กตัญญูแล้วก็สามารถเป็นลูกชายที่
ครับ
พูดได้เต็มปากอะว่าสุดยอดจริงๆสมชื่อค่ะเบสขอบคุณที่มาวันนี้ค่ะ
ท่านผู้การครับคนเราเนี่ยต่างจากตุ๊กตาล้มลุกตรงที่ตุ๊กตาเนี่ยเขาล้มแล้วลุกได้ด้วยตัวเองครับแต่มนุษย์เราบางครั้งต้องใช้ใครบางคนดึงเราขึ้นมาสำหรับเบสคนคนนั้นคือแม่ครับและในวันที่เขายากลำบากในชีวิตเนี่ยแม่มอบต่างหูทองคำให้เบสนำไปขายเพื่อนำมาต่อยอดให้กับชีวิตวันนี้ที่มารายการครับเบสอยาก นำความฝันนี้คืนกลับให้แม่ครับมาขอต่างหูทองคำให้กับแม่ครับทั้งสามท่านครับ
บอกอีกครั้งว่า อร่อยจริงๆไม่นึกเลยจากคนที่ไม่เป็นเลยอะแล้วทำอาหารได้อร่อยขนาดนี้ ไม่ได้ครับพวกเราสามคนให้
ผ่านครับ
ผ่านครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
เบสครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเบสตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นจนถึงวันที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานค้นหาตัวเองจนมีอาชีพที่ภูมิใจรวมถึงความฝันที่อยากจะคืนต่างหูให้กับคุณแม่ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในเบสมากนะครับแล้วก็ฝากส่งกำลังใจถึงลูกกตัญญูคนนี้นะครับเรื่องต่างหูทองคำไม่ใช่ปัญหาครับผู้ใหญ่ King Power ให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้กับเบสครับ
ครับ
ทีมงานทำข้อมูลแล้วบอกว่าต่างหูคู่นั้นเนี่ยหาเป๊ะๆไม่เจอแต่น่าจะประมาณนี้ไหมครับเบส ประมาณนี้ครับนี่คือต่างหูทองคำนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทมอบให้เบสจาก King Power ครับ
ครับ
แล้วท่านทราบว่าคุณแม่ไม่ค่อยสบายนะครับท่านก็บอกว่าอยากมอบเงินให้เบสไปใช้ ในครอบครัวแล้วก็เผื่อดูแลคุณแม่อีก สองหมื่นสี่พัน บาท
ครับ
รวมวันนี้มอบให้เบสจาก King Power สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณมากครับ
เบสครับและพี่ๆทีมงานตั้งใจทำสิ่งนี้ให้เบสครับทีมงานครับมาเลยครับ
ว้าว
โอ้โห
โอ้ย
เยี่ยมเลย
ไปติดที่ร้านไปติดที่ร้านนะครับเผื่อช่วย
โอ้โห
ทำให้ลูกค้าเห็นชัดเจนขึ้นมองมาแต่ไกลนะครับ
เพราะว่าลูกค้า เวลาไปมาเงี้ยเขาไม่ค่อยรู้ว่าร้านเบสอยู่ตรงไหนครับ
นี่เลยครับเบสผัดหอยไฟลุกมอบพิเศษให้กับเบสครับ
ขอบคุณมากครับผม
เบสครับวันนี้คุณแม่ไม่ได้มาด้วย แต่ว่าเราทำสิ่งนี้เป็นความฝันที่ตั้งใจให้คุณแม่นะเชื่อว่าคุณแม่ชมรายการอยู่ถ้าท่านอยู่ที่กล้องตัวนี้นะครับเบสอยากจะพูดอะไรกับแม่บอกท่านได้เลยครับ
ผมรักแม่ครับ วันนี้ทำสำเร็จแล้วครับ ขอให้ท่านได้ภูมิใจในตัวลูกคนนี้ และจะทำอย่างนี้ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
อัจฉริยะเกินร้อยของเรานะครับเบสผัดหอยไฟลุกครับ
ครับ
ฝากกราบคุณแม่นะครับให้คุณแม่แข็งแรง
ครับผมขอบคุณมากครับ
พวกเราครับเบสครับ
ขอบคุณครับ
อร่อยจริง
ความรักของแม่นี่คือ
ทุกอย่าง
คือที่สุดจริงๆนะลำพังการเดินไปในชีวิตเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะแต่คนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้แบบนี้น่าชื่นชมจริงๆอยากจะพูดคำนี้นะว่า ในสังคมในโลกของเราเนี่ยมันไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดหรอก
จริง
จริง
แต่ว่าถ้าเราลดทอนความสะใจเนี่ยเราไม่ซ้ำกันเนี่ยแล้วเรายื่นมือไปเพื่อประคับประคองเนี่ยสังคมมันจะ
อืม น่าอยู่มาก
มันจะน่าอยู่มันจะมันจะอยู่ง่ายขึ้นนะครับมันจะอยู่ง่ายขึ้นอย่างกรณีของเบสเนี่ยก็ต้องขอบคุณทั้งแม่และคนรอบข้างเขานะ
อืม
ที่ดูแลเขาช่วยเขาจนให้เขากลายเป็นพ่อค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ทำอาหารอร่อยมาก
จริง
อร่อยจริงๆนะใครอยู่สมุทรสงครามไปเชียร์เบสนะครับเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับตรวจสอบคุยกับน้องก่อนว่าวันนี้มีเมนูหอยอะไรบ้างครับ
อร่อยมากครับ
แม่เบสไปออกรายการมา เบสได้ความฝันมาแล้วความฝันนี้มอบให้แม่
จำได้ไหม จำได้ไหมต่างหูคู่นี้ที่เบสยืม ขอเงินไปลงทุนให้เบสได้ไปต่อชีวิตอีกหน่อย
อืม
วันนี้เบสทำสำเร็จแล้วนะแม่ ทางรายไปขอของฝันทางรายการมา
เขา เขาก็เลยให้ลูกเรา
เบสได้มีโอกาสคืนแม่นะ ผู้ใหญ่ King Power ใจดีเขาให้มา วันนี้เบสทำให้แม่เห็นนะว่าเบสทำได้
อืม
เบสจะดูแลแม่ให้ดีนะ
อืม
รักแม่นะ
ขอขอขอให้น้องเบสจงขายดีนะลูกขายดีขายหมด
ครับ
แล้วที่ตรงนั้นก็ขอให้ปลอดภัยนะ ขอให้ลูกแม่เจริญเจริญลูก
ขอขอบคุณ King Power นะครับถ้าไม่ได้ King Power ผมคงไม่ได้ คืนของฝันชิ้นสำคัญให้แม่ในวันนี้ครับขอขอบคุณครับ
หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ